มารุคสติรてมาはวานีあのซาซินตอนนี้อามา頭から体่ายได้การหัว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 หัหััหััวหัาหััวหััวหัวหั้หััวหัวัว ไหวโยไหวไหวอันน oh, yeah. oh, ah. well, uh, ี้สำรัรยาสองคนคน้องสั่อเอ้ยีบ oh, well, oh, uh, oh. ุงที่ค่าดูขอบคุณมากหรับสคนภรรยาสคนนะครับบอกแล้วขอบคุณมากครับให้เขาสำหรับใช้เอาไว้ในมือเอาไว้ในมือว่าไอ้ขาวางมือแล้วก็พุทโธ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 ง่ายอรตกตนี่ง่ายอรตต้นี่นอนกัเตง่ายเต

将ยวなんかいいことだけあ悪いことあまりあてないもし悪いことあったらよくけられると思っอีเขาเกิดมามีใจเป็นธรรมใจเป็นธรรมหมายถึงว่าใจที่มีความเมตตาเกื้อกูลเอื้ออารีแล้วก็สงบร่มเจ็นเป็นพื้นอวุกนนี่ทุกนที่สัเอเมตตเป็นผูที่ใจเมตตาใจผู้อื่น นั่นแหละนี้ก oh, ็เรียกว่ารรมีไความมีเมตตาและเห็นใจผู้อื่นเนี่ยมันทำให้จิตใจมีความสงบยาซฟิซายาซยาซฟิซามดมดเที่ยงคืนตั้งไต่ราดแตโตอนนอยกไรอันนี้คือใจที่เป็นธรรมให้เขารักษาเนี่ยไม้ดีคือใจที่มีความเมตตาเอื้ออารีต่อผู้อื่นเนี่ยมันทำให้จิตใจสงบลงเนี่ย ขอบคุณมากครับที่สั่งสอนตั้งในเราจะจดจำไว้ไมจิตไมจิตใจมีปัญหาอะไรคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกก็เอาล็อกเกตที่ให้ไว้เอามาที่ฐานนึกถึงลูกตานึกถึงพระพุทธประรานประโสนิถึงลูกตาเอาล็อกเกตที่ให้ไว้ชินากามอนไดอัตเต้หรืออากาศมรเรนตโมโนมิสการ์ไนบายว่าประมงูนนี่มอเตเต หัสังโนเขาทางเรทางเองไปเจะส่นกางไนมุ่่ท่นางถ้าเหมนิาริตต่งทางอาตมาเนี่ยลูกย์ไปทางการทึกามเลยเขาจะพกติตลอดนลให้เด็กๆปเรียหวยมีปัญหาอุปสรงรให้คิดถึงให้เอาพุทโธพุทโธพุทโธแล้วนึกถึงลงตาให้เขาอที่ฐาน

อันนี้ผมได้รถข้างๆนี้ั่งนั่งนา่งนั่นั่ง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 ่งเข่้นั่งนั่งนั่นั่ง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 น่งนั่งน่นี่งนั่งนั่วั่งนั่นั่้นั่้นั่นั่นั่งนั่งนั่งนั่น่งนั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 ่นั่ง่นั่ง่่น ความศร <Rug> <oples> ัทธาถึงกันไม่มีระยะทางบอกความศรัทธาย่อมถึงกันโดยไม่มีขอบเขตไม่มีระยะทางเชื่อหรือว่าอีมีงาไหมชิชิมจิโอมจิเรื่องอะไรเนี่ยเชื่อหรือว่าอีมีงานไ๋รูอยู่ว่าอยู่ไกลกันก็เหมือนไกลเมือนมีใจศรัทธาถึงถึงกันาคชิตะเกะเขาโคชาตะเกะเขาเป็นสึกืออริขันจิส่วนส่วนตัวที่ชิโมจิเขากั่น ขอให้ค,คุณพระจงคุ้มครองให้เขาและครอบครัวของเขามีความสุขความสงบเย็นความเจรนี้กสตลเตอเียเนโยนี่ามเซไกจูโนมาคตเจริงเกไปชกาสกอุโริคสนเนมาธิ้อสมใจ่มมเตะโโยนีปน่ รักนโยบดีๆให้ดวยเสินโยนากวจรกิยอเราเขาอกว่ากลับองไทยแล้วก็ขอให้รักสุขภาพร่างกายแข็งรงนะระวังอย่าป่วยอตัวน่เดียวกันชหัเยนีดยตะขอบคุณาครขอบคุณมาก ありがとうございました。<laughs>